ฮัลโหลครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมเซโนะเหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาหาอะไรลงช่องแล้วกันนะครับ เนื่องจากผมก็ไม่ได้ลงคลิปในช่องมาก็จะเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราไปหาเกมเล่นกันนะครับ เกมที่ผมจะหยิบมานะครับ วันนี้ก็คือ Cat Fantasy นั่นเอง หรือน้องแมวของผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกมน้องแมวกันเถิดไป โอเคครับมา เดี๋ยวเรามาอยู่กันกับเกมน้องแมวนะครับไปโอเค หรือเมาเจออะไรสักอันหนึ่งผมจำไม่ได้นะครับ มาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพามาทัวร์เล่นดีกว่านะครับ ที่สิ่งที่ผมขาดไปนะครับ ใน EP แรกที่ผมเพิ่งลงนะครับ ผมไม่ได้แบบพาคนดูไปดูพวกระบบอื่นนะครับ ที่ Cat Fantasy มีต้องบอกอย่างนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ ผมไม่ได้สอนเปลี่ยนแมวนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะสอนเปลี่ยนแมวแล้วกันนะครับ นี่คุณก็น่าจะเห็นเมาส์ผมเนาะก็คลิกแมวตรงนี้แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นการเปลี่ยนแมวนะครับเนาะแต่เงื่อนไขการเปลี่ยนแมวก็จะเป็นเหมือน EP ที่แล้วนะครับ ที่ผมพูดไป มันคือการที่เราต้องไปอัปเกรดนะครับเนาะเพื่อให้มันเป็นเลเวล2ถึงจะสามารถใช้แมวตัวน้อยได้นะครับเนาะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอาแมวตาสองสีแล้วกันนะครับ แต่มันหน้ามันขาวไปหน่อยนะเหมือนผีนะครับ เนี่ยไอแมวตัวเนี้ย มันขาวเกินนะครับนะ ดูหน้ามันให้โคตรขาวนะครับโอเคประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นคนนะครับเนาะแมวธาตุแสงสายฟรีโอเค ก็นะครับมา เดี๋ยวผมขออัพตัวแมวธาตุแสงก่อนเนาะนี่นะครับ แมวกดแม่งเลยนะครับ ก็จะเป็น2ดาว ก็เงื่อนไขนะครับ ไอตัวนี้เนาะเป็นแมวฟรีนะครับ ถ้าจะทำมัน max นะครับ ต้อง login 1ปีนะครับนะ login 1ปีเนาะเดี๋ยวหาว่าผมแบบโกหกหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะหาให้ดูนะครับ เมื่อกี้นะเดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึงผมจำไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ไหมนี่เนาะเนี่ยนะครับเนาะตีไปเลยนะครับ1ปี คุณได้มันอันนี้แน่นอนได้มัน max นะครับ ได้มันดาวเต็มนะครับ มันสำหรับผมนะครับ แมวตัวนี้นะ ผมมองว่ามันเก่งอยู่นะครับ แต่ไม่ได้เก่งแบบเวอร์เกิน ผมให้มันสัก6สัก7นะครับ ตัวนี้เป็นแมวสาย buff ต้องบอกก่อน จะเป็นแมวสาย buff ให้ตัวเองมากกว่า แล้วก็จะได้ ulti ไวโคตรๆนะครับ ที่ผมเคยลองเล่นมานะครับ ulti จะได้ไวเนาะโอเค มา อันต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะหา ผมจะพาทุกคนต้องบอกอย่างนี้ก่อนผมจะพาทุกคนมาดูระบบคาเฟ่เกมแมว นะครับ ระบบคาเฟ่เกมแมว นะครับ ปัจจุบันนะครับ ก็ผมใส่สัตว์เลี้ยงเพื่อไปหาของมาให้ผมนะครับ ในการทำอาหาร แล้วก็จะมีหนังสือนะครับ drop มาให้ นะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดหนังสือนะครับ เดี๋ยวก่อนเนาะก็ระบบคาเฟ่นะครับ จะให้เรามาทำคาเฟ่แมวนะครับนี่เนาะระยะเวลาเหลือ 11 ชั่วโมงนะครับ ไว้เย็นๆผมค่อยมาทำแล้วก็มาเปลี่ยนนะครับ เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวระบบเหมือนเป็นหัวหน้านะครับ ถ้าเรียก ถ้าเป็นเหมือนร้านสะดวกซื้อก็จะเป็นเหมือน หัวหน้าของเรานะครับ หัวหน้าผัดอะไรประมาณนี้แล้วเราก็เอาลูกน้องเนี่ยมาใส่นะครับนะ เพื่อให้มันเพิ่มพวกรู้สึกเหมือนจะเพิ่ม พวก buff ให้เรานะครับ จะเป็น buff ทำอาหารซะส่วนใหญ่นะครับ buff ทำอาหารแล้วก็จะมี buff อะไรสักอย่างหนึ่งอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ช่วงนี้ระบบคาเฟ่ก็คูณ2ก็เหลืออยู่2วันนะครับ จะเอาออกตอนแรกมันมาเกือบเดือนหนึ่งเลยนะ ประมาณนี้แหละนะครับเนาะ มันจะให้เราแต่งคาเฟ่ได้นะครับนะเดี๋ยวผมพามาทัวร์อีกนะครับนะ มันแต่งคาเฟ่ได้นะครับ แต่ผมขอเอาเพชรไปทำอย่างอื่นดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวค่อย ไว้แบบ มันเหลือๆจริงๆนะครับเดี๋ยวผมค่อยทำนะครับทำคาเฟ่เนี่ย โอ้จะเหมือนจะเข้านานนะครับ มันแหลกๆขออภัยละ ขออภัยละกันนะครับ เพราะว่าผมเปิดคอมมาก็นานพอตัวแล้วนะครับนะเปิดคอมมานานแล้ว ก็ประมาณนี้ ก็ให้เราแต่งคาเฟ่ได้นะครับ ผมขอไม่แต่งเนาะผมขี้เกียจมานั่งทำนั่งปรับหาอะไรอีกเดี๋ยว มันงานเข้านะครับนะ ผมจำได้นะครับ นี่เกมมันก็จะมีรถวิ่งผ่านด้วยนะครับ มีรถวิ่งผ่านเนาะผมว่าเกมถือว่าใช้ได้นะครับ ธีมแต่งร้านผมก็ประมาณนั้นแหละนะครับ โอเคผมขอออกก่อนเนาะไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น เป็น buff นะครับ ที่เป็นรูปกระต่ายนะครับนะสีชมพูผมแนะนำนะครับ ให้เก็บกระต่ายไว้นะ อย่าเพิ่งใช้เนาะ เก็บไว้นะครับ เวลาเราจะซื้อกระต่ายมันจะเป็นกระต่ายสีขาวนะ โอเคแต่ผมจะพามาทำอาหารด้วยนะครับล่า ว่ามันแบบมันทำยังไงนะเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ระดับครัวของผมนะครับ อยู่เลเวล22นะครับ เป็น2ดาวนะครับ2ดาวเนาะทำยากค่อนข้างยากนะครับ ส่วนตัว EXP นะครับ ผมแค่ขาด EXP ประมาณ3ไม่ถึง3ล้าน ประมาณ1ล้านนะครับตีไปเลย1ล้านนะครับ ประมาณ 7-8 แสนเมื่อกี้นะครับเนาะ ผมถึงจะสามารถทำขั้นเป็นเลเวล22นะน่าจะหรือไม่แน่ก็เวล23นะครับ ก็จะได้ของตอบแทนเป็นสมุดนะครับ เมื่อก่อนมันจะรู้สึกว่ามันจะให้อย่างอื่นนะครับ ผมจำไม่ผิดนะ ผมเล่นที่แบบเวอร์ชันอื่นที่มันไม่ใช่ให้หนังสือ ผมเคยเล่นมาก่อนอันนี้ นะครับ อันนี้เป็นอันดับนะครับ ผมไม่ได้รับนะครับนะ อันนี้ก็น่าจะรีทุกๆสัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นการคาเฟ่ปล่อยตรงนี้เป็นต้น เราไปดูการทำอาหารอุ้ยกดผิดนะครับ อันนี้คือการฟื้นฟู stamina แมวนะครับเผื่อใครที่ เล่นแล้วแบบ มันไม่ฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราเข้ามาตรงที่ผมกดเมื่อกี้นะครับมันคือการให้อาหารแมวเนาะก็คือฟื้นฟู stamina แหละตรงนี้นะครับมันก็จะมีอาหารให้เราใช้แต่ผมขออนุญาตยังไม่กดละกันนะครับเดี๋ยวรอให้มันหมดทีเดียวเดี๋ยวผมค่อยมาทีเดียวนะครับมาทำทีเดียวเนาะ ทำอาหารนะครับมาก็จะมีทำอาหารเราก็แค่ไปทำนะครับนะอาหารพวกนี้ก็เอาไว้ไปส่ง quest รายวันหรือจะเอาไว้ ให้แมวก็ได้นะครับเป็นแมว raid guild หรือไม่ก็เอาไปฟื้นฟูค่าความสนิทของแมว นั่นเองมันทำได้นะครับของพวกนี้นะครับนะฟื้นฟูค่าความสนิทของแมว นะครับก็จะเป็นค่าไอเนี่ยนะครับเลเวลนะครับมันก็อาหารบางชิ้นก็จะให้แมวได้นะครับเนี่ยอาหารบางชิ้นนะครับเนี่ย ก็จะให้น้องแมวได้นะครับโอเค เกมนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้เนี่ย ก็อันนี้ผมอธิบายไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับต่อไปผมจะพาทุกคนมาดูอีเวนต์ด้วยละกันนะครับอันนี้คืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะพูดนะครับอันนี้คือระบบ support นะครับผู้เล่นทุกคนในเกมนะครับ ก็จะมาทุกวันอาทิตย์จะแจกเพชร300นะครับ แล้วก็ Energy 200 ตั๋วนะครับตั๋วเป็นตั๋วกวาดล้างผมขอเรียกงี้ผมมี 9,000 นะครับเยอะสุดๆนะครับผมอ่ะมันเป็นระบบ support ผู้เล่นนะครับต้องบอกก่อนว่ามันมาทุกวันอาทิตย์หมดวันอังคารนะครับตีไปเลยก็ประมาณ ก็หมดวันพุธนะครับประมาณตีสองไหมตีสองตีสามนะครับประมาณนั้นแหละนะครับนะถ้าของเราเป็นวันอังคารใช่ไหมมันก็จะอยู่ประมาณตีสามอะไรประมาณนี้แต่ต่างประเทศก็คือแบบขึ้นวันใหม่มันจะเป็นแบบวันต่อไปเลยนะครับนะโอเค เดี๋ยวผมค่อยลงเพราะว่าผมก็ต้องเอาเหมือนกันนะครับระบบ support อันนี้คือระบบ test ตัวละครนะครับที่เขามาแนะนำให้เราเล่นว่าจะเป็นการตัดสินใจเลือกที่จะหาไหมก็คือเป็นตัว support ธาตุไฟนะครับ เนาะสำหรับใครที่มีน้องข้าวอยู่แล้วนะครับน้องข้าวก็ผมแนะนำก็ไม่ต้องหาก็ได้นะครับอันนี้เป็น ระบบล่านะครับช่วยกันตีก็จะได้ของนะครับช่วยกันตีก็จะได้ของนะเราไปตีเราก็ได้ item เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นระบบ แต้มช่วยกันนั่นแหละนะครับเป็นระบบช่วยกันเนาะก็อย่าลืมมาเล่นก็ช่วยกันละกันนะครับมันจะได้ของทุกคนนะครับนะอันนี้เป็นระบบอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะแนะนำนะครับมันเป็นระบบกาชาแบบนี้นะครับให้เราไปสุ่มหานะครับเนาะ ผมไม่รู้จะออกหรือเปล่าไม่ออกนะครับถ้าเราสุ่มได้อันนี้ใช่ไหมเราก็แค่กดอันนี้นะครับเพื่อเปลี่ยนกระดานถัดไปไปเป็นอันนี้นะครับของคุ้มนะครับเนาะแต่ผมไม่เคยทำถึงนะขั้น20ส่วนใหญ่ก็10นิดๆนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปแรกนะครับนะโอเค มาเดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์นะครับอีเวนต์คืออีเวนต์สวนสัตว์นะครับ ผมพูดอย่างนี้ก่อนคืออีเวนต์สวนสัตว์นะครับ ก็ในซีรีส์นี้ผมมีทุกตัว นะครับผมมีทุกตัวแล้ว ก็ผมเคยเล่นซีรีส์นี้มา ตั้งแต่เกือบกลางเดือนนะครับมาไม่ใช่กลางเดือนต้นเดือนนะครับต้องบอกก่อน เป็นซีรีส์สวนสัตว์นะครับ ผมเคยเล่นไปแล้วแล้วรู้สึกว่ามันผมไม่ค่อยชอบ ต้องบอกงี้ก่อนแต่มีของให้นะครับอันนี้เป็น costume นะครับสำหรับไอตัวเนี้ยไอเด็กเนี้ยนะครับ โดยตรง เนาะผมแนะนำให้ลงนั่นเอง ของแรกนะครับก็มีไอ้นี่อันนี้เอาไว้สุ่มกาชานะครับกาชาเป็นกาชาพิเศษนะครับเนาะที่ไม่ใช่กาชาฟรีกาชาฟรีคืออันนี้นะครับอันนี้คือกาชาพิเศษนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวละครแจกฟรีนะครับผมมีอยู่แล้วต้องบอกก่อน ผมมีอยู่แล้วนะครับตัวเนี้ย นะครับมีอยู่แล้วแล้วก็ มันเหมือนจะให้เรามาทำขั้นเองนะครับแต่ผมเหมือนจะทำไปหมดแล้วนะครับ ผมเลยไม่เอานะครับเนาะถ้าผมลงผมอาจจะเอาเพชรชมพูแล้วก็ไอดีนะครับเอาไว้รีอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวผมค่อยหาวันลงละกันนะครับ อีเวนต์ประมาณนี้แหละนะครับส่วนใหญ่ก็จะให้เราไปเดินเดินเว้นแบบขี้ริ้วขี้ติวอะประมาณนั้นเนี่ยผมมีทุกตัวนะครับเนาะ จริงนะผมพูดจริงผมมีทุกตัวนะครับ ผมจะให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยว ผมให้ดูแล้วกันนะครับมีทุกตัวนะครับ ก็ตัวแรกนะครับแมวเจ๊แล้วก่อนเลยนี่นะครับ ตัวที่สองเป็นเฟยเทียนนะครับนะเฟยเทียนนี่เป็น season pass นะครับตอนที่อีเวนต์ สวนสัตว์เข้าจะเป็น season pass แล้วก็แมวตัวไหนวะตัวนี้นะครับเป็นตัวกาชา มาทีหลังสุดเอ้ยไม่ใช่ทีหลังสุดมาตัวแรกสุดนะครับแล้วก็จะเป็นแมวเจนี่มาทีหลังสุด ผมเอาเพราะว่าเท่นะครับแมวเจ นี่นะครับตัวฟรีนะครับเนาะ ก็ขั้นเต็ม อ่ะประมาณนี้ นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับมันมีระบบหออีกที่ผมบอกนะครับส่ง quest รายวัน คืออันนี้ นะครับแต่ผมส่งไปแล้ว แล้วก็ดันอวกาศ ผมก็พูดไปแล้วนะ คลิปก่อนนะครับอันนี้เป็น ระบบเหมือนลิฟต์นะครับถ้าเราไปตีเป็นขั้นซะมากกว่าอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ900นะครับด่านนะอันดับหนึ่งของเซิร์ฟกิวเมียนะครับรู้สึกเหมือนจะกิวเมียนะ ไม่แน่ใจว่าใช่เปล่าแต่เป็นหัวกิวอะ ผมรู้แค่นั้นนะครับ แล้วก็จะมีเป็น ด่านที่เป็น quest ให้ทำผมแนะนำให้ทุกคนทำนะครับ quest ของผมตันหมดแล้วนะครับ quest ก็มันจะมีของให้นะครับแต่ผมทำตันไปแล้ว เหมาะสำหรับ Energy เหลือๆโอเคไหม ประมาณนี้นะก็จะมีพวก Arena ออนไลน์นะครับอยู่ในนี้ อันนี้เป็น Arena ออนไลน์นะครับ ก็จะมีเวลาบอกเราก็จะไปเจอพวกผู้เล่นที่แต้มแบบเยอะๆ 800,000 900,000นะครับ ที่ผมเคยเจอนะครับเนาะประมาณนี้แหละไอ้เจอพวกนั้นก็กดออกเกมนะครับนะไม่ต้องสู้มันหรอก สู้มันก็ไปแพ้อยู่ดี ส่วนของนะครับ ก็เอาไว้ทำอาหารก็มาลงได้นะครับนะ มาลงได้นะ ใช้ energy น้อยนะครับส่วนใหญ่ของทำอาหารจะใช้ energy น้อยนะครับ อันนี้เป็นระบบตกปลานะครับ เกมนี้มีระบบตกปลา ปลาสามารถเอาไปทำอาหารได้นะครับนะ ก็มันจะมีตั๋วกวาดล้างนะครับ อยู่แต่ผมขอไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวผมตกให้ดู อ่ะประมาณนี้นะครับ perfect นะครับ ก็เดี๋ยวก็ยื้อนะครับ ให้อยู่ประมาณหลอดทองนะครับนะ ก็ของผมมันโอเวอร์เกินนะครับนะ จะตกเอานะครับ เดี๋ยวตกใหม่ ของผมมันโอเวอร์นะครับ พวกบงพวกเบ็ดอะไรเงี้ยมันขั้นสูงแล้วเนาะ มันก็เลยจะตกปลาง่ายหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยให้มันอยู่ตรงนี้ค่อยๆปล่อยนะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณอย่างเงี้ยนะครับเนาะเรายื้อๆตกปลาไปนะครับ เนี่ยประมาณนี้แหละนะครับ ระบบตกปลาในเกมนี้ก็มีซื้อเบ็ดเปลี่ยนเบ็ดนะครับ เบ็ดอันนี้น่าจะดีสุดนะ เคยเบ็ดดีสุดนะครับนะดีดีหมดแล้วของผมเป็นขั้นสุดท้ายหมดแล้วนะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็เอาตัวมายัดได้นะครับ ไปอ่าน passive เอานะครับ ว่าแต่ละตัวมันทำอะไรได้มันมีค่าความสามารถอะไรแบบจับปลาตัวใหญ่อย่างเงี้ยมีโอกาสได้ปลาหายากอะไรประมาณเนี้ย เป็นต้นนะครับนะมันอยู่ประมาณนี้จริงมันมีอีกเยอะ นี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์หาเกียร์นะครับ หาเกียร์นะ มันมีทั้งหมด6ด่านนะครับ ผมรอด่านใหม่นะครับ เมื่อไรด่านมันจะมานะครับนะก็ไม่มาสักทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ World Boss นะครับ World Boss โอเค World Boss นะครับ ผมก็ตีไป7ล้านแต้มนะครับ ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะมีกิลเมียนะครับ จะอยู่เยอะนะครับนะเป็นกิลของคนไต้หวันแหละกิลเมียนะครับเนี่ยเมีย เยอะแยะ อ่ะ มีอะไรอีกนะครับ ด่านแรกนะครับส่วนใหญ่จะเอาไว้หา EXP นะครับ ด่านแรกเนี่ยประมาณนี้ ก็ผมมี buff นะครับ ย้ำก่อนนะว่าผมมี buff ของ buff guild นะครับ เวลามีของ buff guild มันจะช่วยลดพวกค่าใช้จ่าย stamina นะครับ แล้วก็จะได้เพิ่มพวก buff damage อะไรประมาณนี้เพิ่มเข้ามานะครับ เป็น buff link ตัวละครนะครับลิงก์ตัวละครเดี๋ยวใครอาจจะสงสัยนะครับนะ จะเป็นการเอาตัวที่มีความสามารถที่ตรงกันนะครับ มันจะเป็นสีแดงๆขึ้นอย่างเงี้ย สามารถลิงก์ตัวละครได้นะครับ จะเพิ่มค่าความสามารถเพิ่มขึ้นมามากขึ้นนะครับทำให้ทีมเราเก่ง ถ้าเรามี buff ทีมนะครับ มันก็จะเพิ่มค่าลิงก์แล้วก็ เพิ่มแต้มให้เรานะครับ อันนี้ก็จะเป็น buff นะครับ ใส่4ตัวละคร รู้สึกว่าจะเป็นธาตุเดียวกันนะ ต้องธาตุเดียวกัน หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวพิเศษที่เป็นธาตุแสง สามารถยัดใส่ได้นะ โอเคไหม พวกธาตุแสงกับธาตุมืดอะ ยัดใส่ธาตุพวกนี้3ตัว แล้วก็ยัดเข้าไป1ตัวได้นะ ผมรู้สึกว่าถ้าเราใส่ไม่ตรงธาตุนะครับ มันจะไม่บวก stat มาให้ตันนะ ผมรู้สึกนะครับ เนาะเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย อันนี้คือใส่ผสมปนเปนะครับ เนี่ยมันก็ไม่ขึ้นนะครับ ต้องใส่เหมือนกันถึงจะโชว์ stat นะครับ มันถึงจะเทพนะครับ มันถึงจะเพิ่มพวกพลังโจมตีอะไรเงี้ยที่ตัวเกมแนะนำเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยเพิ่มมานะครับเนี่ย เพิ่มเลือด 16% อะไรพวกนี้ อันนี้คือระบบ auto นะครับ ก็คือ สำหรับคนที่ไม่มีตั๋วนะครับ แต่ผมตั๋วมันเยอะเกินนะครับ อันนี้คือ auto กดเข้าไปได้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นการใช้อาหารกระป๋องเพื่อ stamina หมดนะ เดี๋ยวผมพาไปทัวร์ buff แล้วกันนะครับ เผื่อใครสงสัยในคลิปที่แล้วที่ผมบอกไปว่าผมเอาตัว แมวผีเสื้อนะครับเนาะเป็นแมวเจ๊ ว่าผมอะ เอามาทำ buff เนี่ย ผมเอามาทำ buff อะไรนะครับ เนี่ยแมวตัวเนี้ยนะครับ คลิปมันจะยาวเนาะผมแนะนำให้แบบฟังเพลินๆไปอะไรเงี้ยแล้วเกมนี้มีที่อันนี้ด้วยเนี่ย พวกนี้ก็จะเป็นพวก กันกายนะครับ พลังโจมตีแล้วก็เพิ่มเลือด ประมาณนี้แหละนะครับ ที่ผมบอกนะครับแมวเจ๊เมื่อกี้นะครับ ผมเอามาทำอะไรนะ ก็จะเป็นอยู่ในระบบตรงนี้นะ ใช่ไหม ใช่นะครับ เนี่ย มาให้เราเอาตัวละครเนี่ยมานะ ครับ มาอัพ โดยเราก็ปลดมันอย่างนี้ ต้องมีหนังสือที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าหนังสือมันทำอะไรนะครับ มันเอามาทำตรงนี้แหละ นะครับผมปลดพอปลดเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้หน้าตามาแบบเนี้ย เป็นทีมแบบเนี้ยนะครับ เนี่ย เวล1แล้วเราก็ต้องเอาหนังสือเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยจากการตกปลาเนี่ยจากการทำร้านคาเฟ่ให้มันเวลเยอะๆนะครับ ก็คือเราทำเสร็จใช่ไหมเราก็กดอัพนะครับ พอมันอัพปุ๊บมันก็จะเพิ่มพวกพลังโจมตี เพิ่มป้องกันกายภาพ เพิ่มเลือดนะครับ เวลสูงสุด 20 เนาะ ก็มันจริงๆ พลังโจมตีก็อยู่ตรงนี้นะครับเนาะทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราตีแรงขึ้น แล้วก็อึดขึ้นได้เลือดเพิ่มอะไรประมาณนี้นะครับ เป็น buff ตัวละครจะต้องรู้สึกว่าจะต้องครบนะครับเนาะถึงจะเห็นผล มากกว่าแบบตัวเดี่ยวๆอะไรเงี้ย ซึ่งผมขาดนะครับ ตัวนี้คือแมวที่อยู่ในกิลนะครับเนาะอยู่ในกิล เท่านั้น แล้วหลายคนอาจจะงงว่าแล้ว buff guild มันหาจากไหนนะครับ buff guild นะครับ อันดับแรกนะ คุณต้องมีกิลก่อน อย่างที่สองก็จะเป็นการเข้าเอา อาหารนะครับ ไปให้สัตว์เลี้ยงกิลนะครับ แล้วก็อันดับ3นะครับ จะเป็นการเล่นไอ้นี่นะครับ เป็น lucky นะครับ ตัวนี้1อัน นะ ผมเล่นไปแล้ว ต้องบอกก่อนผมเล่นไปแล้ว ไอ้นี่นะครับ เอาไว้ซื้อ buff guild อย่างเนี้ย เอาไว้ซื้อแต้ม เอามาไว้อัพ buff guild นะครับ buff guild นะครับ มา อันนี้เป็น dungeon guild เนาะ ผมเคยพูดไปแล้ว อันนี้คือ guild war นะครับ guild war จะเป็นโหมดเทาๆนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ ยังปิดอยู่เนาะ เนี่ยนะครับนะ เนี่ยให้อาหารนะครับ มันจะให้ buff guild แต่ผมให้ไปแล้วนะ ผมให้ไปแล้วมันเป็น0นะครับนะ ให้ไปแล้ว อ่ะ นี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู buff guild นะครับ ที่ผมทำไว้ อ่ะ เข้าไป ผมแนะนำนะครับ ใครเล่นเกมนี้นะ ผมแนะนำให้ไปอยู่กิลด์คนไต้หวันที่แบบว่าคนเยอะๆนะครับ คนเยอะๆ เพราะว่ามันช่วยกันทำ buff guild ไวนะครับ ถ้าเป็นกิลด์ที่แบบว่าอยู่top top เซิร์ฟบ่อยๆ ชื่อแบบขึ้นบ่อยนะครับ ผมแนะนำให้ไปอยู่กิลด์พวกนั้นดีกว่าจะดีกว่านะครับหรืออาจจะอยู่กิลด์กลางๆก็ได้นะครับ เพราะว่า buff มันก็มีมานานแล้วเนาะ นี่นะครับ อ่ะ อันนี้เป็น buff โจมตีนะครับ เป็นรูปหมัดเนาะ เป็น buff โจมตี จะเรียกว่าเป็นสาย damage นะครับ เรียกสาย damage เลยก็ว่าได้ ที่ผมยังไม่อัพเพราะว่าผมจะไปทำอย่างอื่นก่อน ต้องบอกงี้ จะไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นสายเอาไว้เล่นด่าน เอาไว้เล่นด่านจะเป็นจำพวกหาของอัปเกรดตัวนะครับ จะเป็น EXP แล้วก็จะเป็นแร่ จะเป็นเกี่ยวอะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับการหาได้โดยการที่เราเสีย energy ยกเว้นอาหารนะครับ รู้สึกว่ายกเว้นอาหารเนาะ ประมาณเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นพวกรีนะจง energy แบบเร็วขึ้น ประหยัด energy อะไรเงี้ย มันจะมีบอกอยู่นะครับ ซึ่งผมจะทำไอ้ buff พวกนี้นะครับ ขึ้นมาก่อนเนาะ ให้มันอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ให้มันอยู่ตรงเนี้ยนะครับผม พอมันอยู่ตรงเนี้ย ผมว่ามันเพียงพอละ ผมก็จะมาทำลิงก์ ระบบลิงก์นะครับ นี่ ระบบลิงก์ อันนี้ผมจะเรียกว่าระบบ support นะครับ แนวจะเป็นสายป้องกัน support นะครับ อ่ะ ประมาณนี้แหละ ก็จะทำระบบมันก็จะเป็นเกี่ยวกับการ boost ตัวละคร เอามาใส่ค่า stat ที่แบบ ที่เป็นตัวชนกันได้นะครับ อย่างที่ผมบอกมันจะเป็นรูปกุญแจสีแดงๆนะครับไขว้อยู่นะ ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าแบบใส่แล้วมันจะเพิ่มแต้มเพิ่มอะไรนะครับ ประมาณนั้น ถ้าเราทำ buff ไอเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นมาพอตัว เราจะเห็นผลนะครับนะ เราจะเห็นผลเลย แต่ผมก็ทำ buff เองนะครับทำคนเดียวมันจะทำนานหน่อยครับ น่าจะเป็นปีเลยนะ ผมว่าปีหน้าก็ไม่รู้จะทำเสร็จหรือเปล่าเนี่ย buff เนี่ยไม่รู้จะมาถึงไอ้นี่ได้หรือเปล่านะ อ่ะ โอเค เกมแมวนะครับนะ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็นี่นะครับ มีระบบ craft ด้วยนะ มีระบบ craft ของด้วยนะครับ เกมแมว อันนี้เป็นโกดังนะครับนะที่ผมมีของเนี่ยดูเอาได้นะครับ เนี่ยดูก็ได้นะ ผมก็มีเยอะนะครับ เพราะว่าผมเล่นมานานแล้วเนาะ เกมนี้ก็เล่นมาเกิน 5 เดือนอะผมบอกแค่นี้ว่าเกิน 5 เดือนนะครับ ผมไม่ได้เล่นแบบเพิ่งมาเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ ผมเกิน 5 เดือนอะผมเล่นเกมเนี้ย เล่นตั้งแต่มันเปิดเซิร์ฟอะนะครับ จนตอนนี้นะครับเนาะก็เล่นมันมาเรื่อยๆตลอดนะครับ ก็ไม่ได้เลิกเล่นแต่อย่างใดนะครับสำหรับเกม Cat Fantasy นะครับเดี๋ยวผมให้ดู costume เป็น costume เติมนะครับ เอาใจสายเติมนะครับ ก็เป็น costume ที่ผมบอกเลยว่ามันเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากสะสมจริงๆนะครับ เพราะ costume ไอเกมเนี้ยคือแบบสุดๆ ผมบอกเลยว่าสวยมาก เป็นผมผมอยากได้นะอยากได้มากๆนะครับนะไอ้นี่น่าจะเป็นตัวฟรีนะครับนะเป็นตัวฟรี น่าจะเป็นตัวธาตุไม้นะครับผ้าปิดตาตัวนี้ หรือไม่แน่ก็ธาตุไฟนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้มันสามารถเข้ามาเช็คได้นะครับ คือจริงๆเกมนี้มันเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบนะครับ กาชงกาชาอะไรเงี้ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย <laughs> คนดูว่ามันสุดยอดไหมล่ะเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยเนาะ เนี่ยอ่ะดูเอาก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันผมกลัวมันติดเหลืองนะครับนะผมขอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ผมไปรู้ว่ามันเป็นตัวฟรีหรือเปล่านะตัวที่ผมคิดอะว่าผมก็ไม่ได้เช็คเหมือนกันนะครับ มันเหมาะสำหรับคนเติมนะครับ costume นะครับ โอกาสออกนะครับ0%นะครับ ย้ำว่าศูนย์เนาะก็คุณต้องเหมากระดานนะครับ เหมาอย่างเดียว ตัวนี้เปล่าผมไม่แน่ใจนะ ตัวนี้เป็นตัวธาตุไม้ที่ผมแนะนำว่ามันดีนะครับหนึ่งตัว ก็เป็นตัวธาตุไฟนะครับเนาะเป็น costume ธาตุไฟนะครับ ไม่มีขึ้นตรงนี้เนาะก็เป็นตัวธาตุไฟนะครับ เป็นตัวธาตุไฟตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดู ก่อนที่เราจะจากกันนะโอเคคลิปนี้ยาวๆนะครับสมกับการที่แบบมาเล่นหน่อยนะครับนี่เป็นตัวนี้นะครับเนี่ย costume ของตัวนี้นะครับ เป็นของตัวนี้นะนี่เป็นของตัวนี้แหละ costume นะครับเนี่ยไอตัวแมวตัวนี้แหละ ก็ถือว่าเก่งนะครับ เป็นแมวคริสต์มาสเนาะมาตอนช่วงเกมเปิดแรกๆนะครับ ที่ผมเล่นก็เป็นช่วงเปิดแรกๆนั่นแหละมา โอเค แล้วก็จะเป็นน้องแมวเยตินะครับ เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยโอเค แมวเยติเนาะผมเรียกแมวเยตินะครับ ผมก็แนะนำนะครับดีโอเค ผมน่าจะอธิบายไว้ก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสำหรับ Cat Fantasy นะครับผมโอเค เกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมหนึ่งที่ผมเล่นทุกวัน ต้องบอกงี้ก่อนเล่นทุกวัน แต่ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ นี่นะครับนี่ปั๊บกิวนะครับ เนี่ยซื้อนะครับ ซื้อไว้นะครับ แมวบัฟกิวนะครับอยู่ เนาะ ตามนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือตั๋วที่เอาไว้ auto ตกปลาก็คือแบบกดปุ๊บมันจะตกปลาให้เราอัตโนมัติเลยได้ปลาไปเลยโอเค ประมาณนี้อันนี้คือแต้ม arena นะครับของลูกของแรกอ่ะ โอเคถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับโอกาสหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมรอดูได้ที่ช่องนะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ